อย่าดูถูกตัวเอง ถ้าคนหนึ่งคนทำได้ เราก็เป็นคนเหมือนเขาเช่นกัน เราก็ทำได้เช่นกันค่ะ
วันนี้ครับผมสร้างยอดขายบนโลกออนไลน์สองปีกว่ามากกว่าสองร้อยล้านแล้ว
ตอนนั้นทำได้ประมาณ สิบ เดือน มีรายได้เข้ามาเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน บาท มันเป็นรายได้ที่มันแซงเงินเดือนของเราไปแล้ว
ผมใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งปีครึ่งครับกับการทำพาร์ทไทม์บนโลกออนไลน์ครับผมมีรายได้เดือนละแสนแรกในชีวิตจากการขายของออนไลน์
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเริ่มทำออนไลน์วันนี้ครับอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดคุณไม่รู้คุณไม่ผิดครับแต่คุณไม่เรียนรู้นี่สิคุณไม่มีทางสำเร็จได้แน่นอนจนผมมาทำได้ประมาณปีกว่าๆครับผมถึงสามารถสร้างกำไรหลักล้านบนโลกออนไลน์ได้
การทำธุรกิจออนไลน์มันสามารถที่จะเป็นทางรอดของใครหลาย ๆ คน และถ้าคุณตั้งใจมากๆมันอาจจะเป็นทางรวยของตัวคุณเองในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้เลยก็ได้
The iCon Group เป็นบริษัทที่มีระบบการสอนมีระบบสินค้าที่ดี และยังมีระบบ Dropship Fulfillment นะครับที่ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแพ็คของและไม่ต้องส่งของ สามารถทำให้เราเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพ
พอเรามาเจอสินค้าของ The iCon Group เราไม่ต้องไปลงทุน เราไม่ต้องไปเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆ เราก็สามารถสร้างยอดขายมหาศาลได้
เพียงแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเอง ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้